เชื่อว่าใครหลายคนนะครับ ก็มีความทรงจำในวัยเด็กที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่เกิดจากการเรียน เกิดจากเพื่อน หรือการทานขนมชนิดต่างๆ ที่ไม่สามารถหาได้แล้วในปัจจุบัน หรือหาได้ก็หายากเหลือเกินนะครับ ซึ่งวันนี้ช่อง 2K Today ก็มี 10 อย่างขนมโบราณของเด็กไทยนะครับ ซึ่งเชื่อได้เลยว่าถ้าใครเห็นมันอีกครั้งก็จะทำย้อนให้นึกถึงวันเก่า และอยากที่จะกินมันอีกครั้ง ขนมยิ้มยิ้มเป็นขนมอบกรอบนะครับ ซึ่งในบรรจุเนี่ยก็จะแถมช็อกโกแลตมาด้วย เรานะครับจะต้องเอาขนมปังอบกรอบเนี่ยจิ้มช็อกโกแลตออกมากิน ซึ่งเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยก็ยังจำรสชาติของมันได้ เป็นขนมปังแท่งกรอบหวานนิดๆจิ้มคู่กับช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับราคาก็จะอยู่ไม่เกิน 2 บาท ขนมตังเมกรอบ หรือขนมที่ใครๆหลายคนเรียกว่าขนมไม้ ซึ่งมีลักษณะมันเหมือนไม้นะครับ มีรสชาติที่หวานหวานมากนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าหายากเท่าไหร่นะครับ ยังสามารถหาได้ตามร้านต่างๆได้อยู่ หมากฝรั่งนกแก้ว ถือว่าเป็นหมากฝรั่งในตำนานชนิดหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเด็กๆหลายคนในวัยนั้นน่ะ ก็จะผ่านมาแล้วทุกๆคน ซึ่งจุดเด่นของหมากฝรั่งเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่หอมมากนะครับ และเมื่อแกะออกมาเคี้ยวเนี่ย เด็กๆในวัยนั้นเนี่ยครับก็จะเอามาเคี้ยวๆแล้วก็เป่าเป็นลูกโป่งนะครับ ซึ่งจะแข่งกันกับเพื่อนๆ ถ้าใครเป่าได้ใหญ่กว่าเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะ และถือว่าเท่มากเลยนะครับ อีกทั้งนะครับในบรรจุด้านในเนี่ยก็จะมีลายการ์ตูนต่างๆ ที่ห่อมากับหมากฝรั่งด้วย เอามาสะสม และก็จะเอามาโชว์เพื่อนๆ ซึ่งถือว่าถูกใจเด็กๆหลายคนเป็นอย่างมากเลยนะครับ คิตตี้บอยเป็นขนมโคลนไอศครีม ซึ่งเป็นลักษณะ DIY เอาเองนะครับ ในบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะมีโคนไอศครีมออกมาให้1โคน ซึ่งเวลากินเนี่ยเราต้องบีบครีมใส่ไปในโคนนะครับ ให้เป็นลักษณะ soft cream และมีให้เลือก2รสชาติด้วยกัน นั่นก็คือครีมช็อกโกแลตและครีมสตรอเบอรี่สับปะรด โคลาอัดเม็ด พอนึกถึงนมอัดเม็ดเนี่ยก็ต้องนึกถึงโคลาอัดเม็ด ซึ่งได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นซอง การกินส่วนใหญ่เด็กๆจะไม่ได้กินนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเอามาทุบเอามาบดนะครับ ให้มันเป็นผง จากนั้นก็ใช้หลอดนะครับดูดขึ้นมาพ่นเป็นควันให้เหมือนบุหรี่ ซึ่งถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในเด็กในวัยนั้น การถือมาและพ่นเป็นควันเนี่ยรู้สึกว่าเท่มากเลยทีเดียว บ๊วยแผ่น ถือว่าเป็นขนมยอดนิยมอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งมีราคาถูกแล้วก็ได้เยอะด้วย ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นแผ่นกลมๆคล้ายเหรียญบาทนะครับ เรียงกันหลายๆแผ่นเป็นบ๊วย และสามารถที่จะแบ่งให้เพื่อนๆเนี่ยกินด้วยได้ บรรจุเนี่ยห่อจะเป็นสีแดงสไตล์จีนๆนะครับ และเชื่อว่าผู้ชมเนี่ยก็ยังจำรสชาติของบ๊วยแผ่นชนิดนี้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ลูกอมไข่ไดโนเสาร์ ลูกอมที่มีลักษณะขาวๆ คล้ายไข่ไดโนเสาร์ หรือบางคนเรียกว่าไข่จิ้งจก ซึ่งจะมีน้ำตาลเคลือบไว้นะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นรสส้มหวานหอม สามารถที่จะอมเคี้ยวได้ทั้งวันเลยนะครับ กังหัน ดูจากภายนอกเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นขนมเลยนะครับ แต่มันจะเป็นลักษณะของกังหันที่เด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะถือออกมาแล้วก็จะวิ่งเล่นนะครับ ให้กังหันมันหมุน แต่ถ้าดูจากด้ามที่จับเนี่ย ก็จะมีลูกกวาดสีสันชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งเรียงๆกันเนี่ย เด็กๆส่วนใหญ่ที่ซื้อเนี่ยไม่ค่อยกินลูกกวาดหรอกครับ เขาจะเอามาให้เล่นกังหันซะมากกว่า ดราก้อนทังเป็นขนมที่มีลักษณะเป็นเยลลี่แผ่นยาวๆ โรยน้ำตาลเกล็ด รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งจะบรรจุในห่อพลาสติกที่ยาวๆเหมือนดาบ หลายคนตอนเด็กเนี่ยก็จะเคยซื้อกินแน่นอน เวลากินเนี่ยกัดออกมาเคี้ยวจะยืดๆออกมานะครับ เหรียญหรือลูกบอลช็อกโกแลต ซึ่งเป็นช็อกโกแลตนะครับที่ห่อด้วยฟอยล์อลูมิเนียมสีทองหรือสีแดง เลียนแบบเหรียญทองหรือว่าเงินหรือว่าทองคำหรือว่าลูกบอลนะครับ ซึ่งในวัยเด็กเนี่ยก็จะเล่นบทบาทสมมติเป็นเศรษฐี ก็จะใช้ขนมชนิดนี้นะครับแทนเงินจริงๆที่จะเอามาเล่นกัน แถมยังกินได้ด้วย Smoke Candy หรือว่าบุหรี่ปลอมนะ มีรสชาติที่หอมมาก และมีลักษณะทำออกมาคล้ายกับบุหรี่ ซึ่งเด็กๆในวัยนั้นเนี่ยก็จะเอามาคาบถือเป็นบุหรี่เดินไปเดินมา ซึ่งถือว่าเท่มากเลยนะครับในวัยเด็กในสมัยนั้นนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ครบแล้วกับ 10 อย่างขนมของเด็กไทยในวัยเด็ก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมก็คิดว่ายังที่จะสามารถหาขนมพวกนี้ได้อยู่ และใครหลายๆคนนะครับ ก็ต้องชอบมันกันเลยทีเดียว และผู้ชมนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็สามารถกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปอื่นๆต่อๆไปอีกนะครับ ขอบคุณครับ